สวัสดีค่ะ พบกับก้องนะคะ คลิปนี้ก้องจะมาอัปเดตต้นคล้าใบตองค่ะ จากเดิมที่ก้องปลูกต้นคล้าใบตองกับดินนะคะ แล้วก็ปลูกรวมกับไม้ที่เขาชอบน้ำ แต่คล้าใบตองไม่ชอบที่แฉะ จึงเป็นเหตุให้คล้าใบตองใบเหลือง ก้องก็เลยย้ายเขาจากดินมาใส่กระถาง แล้วก็ควบคุมควบคุมการรดน้ำให้กับคล้าใบตองค่ะ ก้องจะดูว่าถ้าดินแห้งจนเกินไปก้องถึงจะรดน้ำ แล้วก้องก็เสริมด้วยการรดน้ำซาวข้าวค่ะ แต่ว่ารดไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วมีบางวันก้องก็จะรดน้ำซาวข้าวผสมกับผงชูรสบ้างนะคะ อาจจะสามวันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งประมาณนี้ค่ะ แล้วจุดที่ก้องวางคล้าใบตองก็จะโดนแดดแค่ไม่เกินแปดโมงเช้า หลังจากนั้นก็จะแดดร่ม จะเจอแดดแค่รำไร แล้วใบเขาก็จะไม่ไหม้ค่ะ แล้วก็จะมีการแตกใบอ่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ คล้าออกดอกให้ได้ชมกันค่ะ ดอกสีขาว แต่ว่าคลิปที่กล้องถ่ายมานี่จะดอกจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือกล้องซูมไม่ได้ ก็อัปเดตให้ชมคล้าใบตองสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ